สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแก้วตาลสุข อายุ 49 ปี อาชีพแม่ค้า
ก่อนหน้านี้ล่ะคะพี่แก้วเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่แก้วทำงานอะไรมาบ้าง
ทำไร่แล้วก็ทำนา ทำไร่ปลูกข้าวโพด ทำนาปลูกข้าว หว่านถั่วเขียว ขุดหลุมข้าวโพด ปลูกข้าวโพด แล้วก็ได้หญ้า
แล้ว ค่ะ
พอถึงเวลาฮักก็ฮัก
แล้วเห็นบอกว่าไร่เนี่ยไกลมาก
ไกล
ไกลแค่ไหนคะ
มันน่าจะถึง8 โลได้อะ
8 กิโลไปยังไง
เดิน
เดินได้เหรอคะพี่แก้ว
สมัยก่อนเดินบ่มีรถ
รายได้เยอะไหมคะ
บ่ได้เยอะหรอก เพราะว่ามันก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขามาลงทุนอะ
แล้วมาเกิดเรื่องราวของปัญหาสุขภาพได้ยังไง
อายุหลาย สงสัยน้ำหนักตัวเราจะเยอะ หัวเข่ามันคัดมันปวด แล้วก็มันกระบวม แล้วมันจะมีเสียงรันแดะเป็นอยู่ก็ดี
แล้วเป็นมานานแค่ไหน
เป็นมาประมาณ3 ปี ทนเอาแต่กินยาแก้ปวด เจ็บเข่า
กินยาแก้ปวดมันหายไหม
มันก็ทุเลา นักขึ้นปวดจะลุกบ่ไหว เดินก็เหมือนคนพิการอะ ปวดไงเดินกระเพกกระเพกกระเพก
เดินกระเพกแล้ว
เดินกระเพก
มีผลกระทบในการทำงานหรือขายของยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีแต่ความรู้สึกปวดหัวเข่าอย่างเดียว
พอมาถึงวันนี้เห็นบอกว่าอาการทุกอย่างดีขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ก็หายปวด ขาหายปวด บ่ปวดแล้วมันก็บ่มีอะไรเป็นปัญหา
หายปวดเพราะอะไรคะ
เจอน้ำสมุนไพรโพชง
ค่ะ
ก็ซื้อของเขามาลองกินดู ครั้งแรกจริงๆ กินแล้วมันจะสีปวดๆหน่อยนึง มันเหมือนแหก มันจะหายว่ามันจะนักกว่าเก่าเว้ยไง แต่พอกินผ่านไปสัก 3-4 วัน
ค่ะ
มันก็เบา เบาเป็นหาย
ค่ะ
มันมีความรู้สึกดีอะ มีคนถาม เขามาซื้อของเขาถามแม่ค้าทำไมหน้าขาวจัง ก็บอกเขาว่ากินน้ำสมุนไพรโพชงยางั้นบอกเขาว่า แล้วก็ กินเนี่ยมันเหมือนมีแห้ง สดชื่นค่ะ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพฤกษชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง